สำหรับเนื้อหาสาระครั้งนี้นะคะ เป็นเนื้อหาอยู่ภายใต้หน่วยที่ 14 การคุ้มครองภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ตอนที่ 2 เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยนะคะ ภายใต้หัวข้อนี้เนี่ยมี เป็นสิ่งที่นักศึกษาควรจะศึกษานะคะ 4 หัวข้อใหญ่ก็คือ 1 นะคะ กฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย 2. กฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะ 3. กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยนะคะ และ 4 เราจะมาดูกันว่า ภายใต้การคุ้มครองภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยเนี่ยนโยบายภาครัฐนะคะมุ่งในการคุ้มครองภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยอย่างไรนะคะ เรามาดูอันแรกนะคะกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยของประเทศไทยนะคะ อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะคะ พ.ศ. 2542 ภายใต้พรบฉบับนี้นะคะ เราควรจะทราบก็คือ 1 เจตนารมณ์นะคะ มีอย่างไร 2. คณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย และกองทุนภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย นะคะ 3. มีหลักเกณฑ์ในการคุ้มครองภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยอย่างไรนะคะ และ 4. การคุ้มครองสมุนไพรไทย นะคะ เรามาดูอันแรกนะคะ พระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะคะ มีเจตนารมณ์อย่างไร มีที่มาอย่างไรนะคะ เขามองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีแหล่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชสมุนไพรนะคะ ชุมชนท้องถิ่นของประเทศไทยเองก็มีองค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับพืชสมุนไพรนะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามีองค์ความรู้เกี่ยวกับการแพทย์แผนไทย นวดแผนไทยนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ย ประชาชนชาวไทยเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มีความจำเป็นต้องใช้ พวกสมุนไพรเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็เลยอยากสนับสนุนนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยปัจจุบันของประเทศไทยนะคะ ก็ไม่ได้รับความคุ้มครอง แล้วก็ถูกผู้อื่นนำไปแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีแนวความคิดว่าโอเค เราควรจะต้องมีพระราชบัญญัติใดพระราชบัญญัติหนึ่งมาคุ้มครองนะคะ ซึ่งก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนั่นเองนะคะ ภายใต้พระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ ในการควบคุมดูแลเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ภายใต้พรบฉบับนี้ เขาก็กำหนดให้มีคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยขึ้นมานะคะ นอกจากนั้นนะคะเพื่อให้การคุ้มครองภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเนี่ยสามารถดำเนินการได้นะคะอย่างมีประสิทธิภาพมีเงินทุนสนับสนุนนั่นเองนะคะจึงมีการจัดตั้งกองทุนหนึ่งขึ้นมาเรียกว่ากองทุนภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะคะ ในการคุ้มครองภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะคะภายใต้พรบนี้ ในหัวข้อนี้นักศึกษาควรจะทราบก่อนว่าภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยคืออะไรนะคะภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยก็คือพื้นฐานความรู้ความสามารถในกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ในส่วนของการวินิจฉัย บำบัดตรวจรักษาป้องกันโรคนะคะตลอดจนการส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพของทั้งมนุษย์หรือสัตว์นะคะการผดุงครรภ์การนวดไทยนะคะแล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนในการเตรียมยาผลิตยาแผนไทยด้วยนะคะการประดิษฐ์อุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์นะคะโดยอาศัยความรู้หรือตำราที่ได้ถ่ายทอดกับหรือพัฒนาสืบต่อกันมานั่นเอง เหล่านี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะคะ ภายใต้พรบฉบับนี้เนี่ยกำหนดนะคะแบ่งภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยไว้3ประเภทคือ 1. ตำรับยาแผนไทยของชาติหรือตำราการแพทย์แผนไทยของชาตินะคะ 2. ตำรับยาแผนไทยทั่วไปหรือตำราการแพทย์แผนไทยทั่วไป 3. ตำรับยาแผนไทยส่วนบุคคลหรือตำราการแพทย์แผนไทยส่วนบุคคลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแบ่งประเภทก็คือของชาตินะคะทั่วไปหรือส่วนบุคคลนั่นเองนะคะซึ่งทั้ง3ประเภทเนี่ยภายใต้พรบนี้ก็จะมีหลักเกณฑ์นะคะกำกับควบคุมดูแลที่แตกต่างกัน นะคะถัดมานะคะภายใต้พรบนี้เนี่ยก็จะมีการคุ้มครองสมุนไพรไทยนะคะสมุนไพรไทยก็คือพืชสัตว์จุลชีพธาตุวัตถุนะคะสารสกัดดั้งเดิมจากพืชหรือสัตว์ที่ใช้หรือแปรสภาพหรือนำมาผสมปรุงเป็นยาหรืออาหารนะคะแล้วก็นำมาตรวจวินิจฉัยบำบัดรักษาป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพไม่ว่าจะของทั้งมนุษย์หรือสัตว์นะคะและหมายความรวมถึงถิ่นกำเนิดของสิ่งที่อาจารย์กล่าวมาข้างต้นด้วย นะคะ มาตรการที่ใช้ในการคุ้มครองสมุนไพรไทยภายใต้พรบนี้นะคะมี3มาตรการ 1. กำหนดให้เป็นสมุนไพรควบคุมนะคะ 2. กำหนดการคุ้มครองสมุนไพรในเขตอนุรักษ์นะคะ 3. มีการกำหนดเขตพื้นที่คุ้มครองสมุนไพร นะคะ นะคะ ถัดมานะคะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยฉบับที่2ก็คือกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมพ.ศ. 2559 นะคะเราจะมาดูเจตนารมณ์ขอบเขตการคุ้มครองนะคะคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เจตนารมณ์ของพระราชบัญญัตินี้นะคะ อันดับแรกเนี่ยเขาบอกว่ามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมคืออะไร คือความรู้การแสดงออกการประพฤติปฏิบัติหรือทักษะทางวัฒนธรรมที่แสดงออกโดยผ่านบุคคลผ่านเครื่องมือวัตถุนะคะซึ่งบุคคลกลุ่มบุคคลหรือชุมชนยอมรับแล้วก็มีการสืบทอดต่อกันมานะคะเหล่านี้เขาถือว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่านะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยมันอาจจะถูกบิดเบือนไปหรือใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมจึงต้องมีการคุ้มครองนะคะ ขอบเขตในการคุ้มครองอะไรบ้างเขาบอกว่ามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จะได้รับความคุ้มครองนะคะจะต้องมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. วรรณกรรมพื้นบ้านและภาษา 2. ศิลปะการแสดง 3. แนวปฏิบัติทางสังคม พิธีกรรมนะคะประเพณีเทศกาล 3. ความรู้นะคะและการปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาลนะคะ ต่อมานะคะงานช่างฝีมือดั้งเดิมนะคะการเล่นพื้นบ้านกีฬาพื้นบ้านศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวนะคะและสุดท้ายอาจจะมีการกำหนดลักษณะอื่นๆตามกำหนดในกฎกระทรวงตามมาก็ได้นะคะ ภายใต้พระราชบัญญัตินี้นะคะเขาก็จะกำหนดคณะกรรมการหนึ่งขึ้นมานะคะก็คือคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม คณะกรรมการนี้นะคะ เป็นคณะกรรมการที่ถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อให้มีหน้าที่ในการควบคุมดูแลนะคะเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ภายใต้พระราชบัญญัตินี้นะคะโดยคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด3ประเภทนะคะคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมส่วนกลางนะคะ 2. คณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร นะคะ 3. คณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำจังหวัด นะคะ นะคะทีนี้ นอกจากนะคะพระราชบัญญัติที่อาจารย์กล่าวมาทั้งสองฉบับข้างต้นนะคะพระราชบัญญัติ2ฉบับนั้นเนี่ยเป็นกฎหมายนะคะที่ต้องบอกว่า ของประเทศไทยที่ค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องหลักๆนะคะโดยตรงกับการคุ้มครองภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยนะคะแต่ถามว่าแล้วมันมีกฎหมายอื่นๆบ้างหรือเปล่าที่มันเกี่ยวข้องกับการคุ้มครองภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยนะคะคำตอบก็คือมีนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องแบบเป็นหลักๆตรงๆ 100% นะคะมีอะไรบ้างนะคะ1นะพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะศิลปะวัตถุและพิพิธภัณฑ์ สถานแห่งชาตินะคะพ.ศ. 2504 นะคะอันที่2พระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติพ.ศ. 2553 นะคะอันที่3พระราชบัญญัติส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยพ.ศ. 2551 นะคะทุกคนอาจจะแบบโอ้ศิลปะร่วมสมัยนะคะอันนี้เป็นคำอีกคำหนึ่งที่เราคุ้นเคยได้ยินในยุคปัจจุบันนะคะ อันที่4นะคะพระราชบัญญัติป่าชุมชนพ.ศ. 2562 นะคะอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับที่อาจารย์บอกบางครั้งมันมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มันเกี่ยวข้องกับ พืชนะคะก็อาจจะถูกคุ้มครองภายใต้พระราชบัญญัตินี้ด้วยนะคะ อันที่5นะคะพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืชพ.ศ. 2542 พระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืชพ.ศ. 2542เนี่ยนะคะโดยตัวพระราชบัญญัติฉบับนี้มันจะมีหลักเกณฑ์ในการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่นะคะการคุ้มครองพันธุ์พืชพื้นเมืองเฉพาะถิ่นการคุ้มครองพันธุ์พืชพื้นเมืองทั่วไปและการคุ้มครองพันธุ์พืชป่านะคะแต่ว่าหลักเกณฑ์หลักๆในการคุ้มครองที่เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะจะอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์นะคะ3อันก็คือการคุ้มครองพันธุ์พืชพื้นเมืองเฉพาะถิ่น การคุ้มครองพันธุ์พืชพื้นเมืองทั่วไปแล้วก็การคุ้มครองพันธุ์พืชป่า นะคะ กรอบง่ายๆก็คือถ้าผู้ใดก็ตามนะคะจะเข้ามาใช้ประโยชน์ในภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เนี่ยก็จะต้องมีการแบ่งปันผลประโยชน์ตอบแทนนั่นเองนะคะสุดท้ายนะคะนโยบายภาครัฐต่อการคุ้มครองภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยมีอะไรบ้างนะคะในอดีตเนี่ยกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเคยออกระเบียบนะคะบอกว่า ถ้ามีภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะให้ไปแจ้งข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆไว้เป็นหลักฐานนะเพื่อขึ้นทะเบียนข้อมูลแล้วก็จัดเก็บข้อมูลไว้เป็นระบบ นะของฐานข้อมูลของกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะกรมทรัพย์สินทางปัญญาอยู่ภายใต้กระทรวงพาณิชย์นะคะแต่ ในปัจจุบันนะคะนโยบายของกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะก็คือเพื่อไม่ให้เกิดความทับซ้อนหรือขัดแย้งกันนะคะก็เลยมีนโยบายยกเลิกการแจ้งข้อมูลนั่นเอง นะคะและก็คือมีนโยบายใหม่ออกมาก็คือให้หน่วยงานต่างๆนะคะมีการดำเนินการในการคุ้มครองแล้วก็ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นรูปธรรมภายใต้ หลักเกณฑ์นะคะที่ถูกกำหนดไว้ภายใต้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับในแต่ละเรื่องโดยตรงนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นโยบายภาครัฐนะคะของประเทศไทยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะคะรวมๆกันให้มาช่วยกันแจ้งปัจจุบันยกเลิกการแจ้งนะคะแล้วก็ให้เป็นหน้าที่ในการดำเนินงานภายใต้แต่ละหน่วยงานนั่นเองให้กำกับดูแลโดยตรงเลย นะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นเนื้อหาสาระต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับ การคุ้มครองภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยค่ะ